ถือเป็นข่าวดีของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับที่จะได้เห็นการแข่งขันศึกฟุตบอลรายการพิเศษที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับโดยจะเป็นการเจอกันระหว่าง สี่ ทีมดังจากญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยดวลแข่งกันนะครับโดยญี่ปุ่นนะครับก็จะมีทางคาวาซากิฟรอนตาเร่ครับเจ้าของแชมป์ฟุตบอลเจลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานำทัพโดยเจชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยนะครับจะเดินทางร่วมกับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับอีกหนึ่งทีมดังในเวทีเจลีกญี่ปุ่นซึ่งมีเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติครับค้าแข้งอยู่ด้วยนะครับจะเดินทางมาแข่งขันกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นเจ้าของเทรเบิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นทีมรองแชมป์ศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันที่ชื่อว่ารายการเจลีกเอเชียชาเลนจ์นะครับโดยตามรายงานข่าวของ Spanish Annex นะครับสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยว่าการแข่งขันครั้งนี้จะ comeback กลับมาลงแข่งขันกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เคยจัดมาแล้วครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับตอนนั้นคาชิมะแอนเลอร์รวมไปถึงโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเดินทางมาแข่งขันซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของเจลีกนะครับที่พยายามตีตลาดอาเซียนโดยเฉพาะตลาดของประเทศไทยนะครับซึ่งมีนักเตะระดับแม่เหล็กอย่างเจชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยค้าแข้งอยู่กับทางคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับนอกจากนี้ฟรอนตาเร่ก็มีนักเตะชั้นนำโดยเฉพาะเรนโดดามิเยานะครับดาวยิงอดีตทีมชาติบราซิลค้าแข้งอยู่ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีขุมกำลังทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่อีกหลายคนด้วยนะครับก็น่าจะเดินทางมาแข่งขันในรายการนี้โดยนำทัพโดยโทรุโอดิกิครับเฮดโค้ชคนเก่งของทีมนั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับซึ่งมีเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติดีกรีทีมชาติไทยนะครับที่เพิ่งถูกทางคอนซาโดเรซัปโปโรยืมตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมนะครับก็จะเดินทางมาแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อดวลกับแชมป์ศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกรวมไปถึงเจ้าของแชมป์ฟุตบอลถ้วยสองรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งมีมาซาดะอิชิอินะครับคุมทีมอยู่นั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังคงมี บี จี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งมีมาโกโตะเทกุราบุรีครับกุนซือมากฝีมือคุมทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะสร้างความตื่นเต้นนะครับให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าทั้งสี่ทีมเนี่ยก็เป็นทีมที่มีแฟนฟุตบอลชาวไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับคาวาซากิฟรอนตาเร่ตั้งแต่เจชนาธิปย้ายไปร่วมทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนบอลให้การตอบรับแล้วก็ติดตามเชียร์เยอะขึ้นเลยทีเดียวนะครับส่วนคอนซาโดเรซัปโปโรในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ดังนะครับแต่ว่าตอนเจชนาธิปย้ายไปร่วมทีมแล้วก็เล่นให้กับพวกเขาเนี่ยทำให้สร้างชื่อแล้วก็ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้รู้จักเยอะเลยทีเดียวแถมฤดูกาลนี้ก็มีเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับไปเล่นให้กับที่นั่นด้วยนะครับก็ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยมีคนที่เชียร์ทั้งสองสโมสรอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การเจอกันกับสองทีม แนวหน้าของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็น่าจะทำให้เกมนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อุดมไปด้วยนักเตะระดับทีมชาติมากมายนะครับแล้วก็มีกุนซือมากฝีมือครับอย่างมาซาดะอิชิอิคุมทีมอยู่ด้วยนะครับนอกจากนี้ทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็อุดมไปด้วยนักเตะดีกรีทีมชาติไทยเกือบทุกตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ว่ากันว่าดีที่สุด สอง ทีมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในปัจจุบันอีกด้วยนะครับโดยโปรแกรมที่ออกมานะครับก็จะมีการลงฟาดแข่งกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ต้องรอติดตามแล้วก็รอ confirm อีกครั้งนะครับว่าฟุตบอลรายการนี้จะจัดขึ้นอย่างเป็นทางการหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็จะมีช่วงที่ทีมสโมสรในไทยลงแข่งขันศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกอยู่นั่นเองนะครับรวมไปถึงมีโปรแกรมฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับหากคิวดังกล่าวนะครับถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นฟุตบอลรายการดีๆแบบนี้ลงแข่งขันกันอย่างแน่นอนนะครับก็ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวกันให้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยชื่อว่าเกมการแข่งขันครั้งนี้ครับหากมีการจัดขึ้นจริงน่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เร้าใจอย่างแน่นอนนะครับถ้าไปที่ความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับที่จะออกสตาร์ทฟาดแข่งกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเป็นการเจอกันของ True Bangkok United ครับที่คว้าอันดับสามเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับจะลงสนามเจอกับทางขอนแก่นยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นทีมน้องใหม่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์นะครับจบอันดับสิบของตารางคะแนนด้วยนะครับความพร้อมทั้งสองทีมนะครับเราไปเริ่มกันที่ True Bangkok United ครับภายใต้การคุมทีมของออเรลิโอวิทมาในช่วงปิดฤดูกาลก็มีการคว้านักเตะฝีเท้าดีหลายคนเลยนะครับผู้รักษาประตูยันกองหน้าเลยนะครับแล้วก็นักเตะแต่ละคนก็เรียกว่าเป็นนักเตะชั้นนำของไทยลีกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิติพงษ์เสลานนท์ปฏิวัติคำใหม่นะครับรวมไปถึงรัชนาถอารันไพโรธกองหน้าต่างชาติอย่างวิลเลียนโมต้าแล้วก็มามุดเอ็ดหรือว่าบามุดดาฮัตหานั่นเองนะครับขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ดเองก็มีการปรับทัพพอสมควรนะครับแต่ว่าเฮดโค้ชก็เป็นคาร์ลอสเอดูอาโดเปเรรานะครับกุนซือเลือดแซมบ้าคุมทีมอยู่เหมือนเดิมแล้วก็นักเตะที่พวกเขาซื้อมาเสริมทัพก็ถือว่าเป็นนักเตะคุณภาพสูงหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นณัฐพลอารมณ์สวัสดิ์จองฮันซอนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่แฟนฟุตบอลชาวไทยคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีด้วยครับความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเราจะไปเริ่มกันที่แข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเกมนี้ก็ได้รับข่าวร้ายนะครับเมื่อเจ้าทูชนะนันท์ป้อมบุปผากองหน้าตัวเก่งนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็ต้องได้พักยาวอีกด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนก็เป็นวิสรุตอินอุระครับกองกลางกรีนทีทีมชาติไทยครับก็เจ็บมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับขณะที่ข่าวดีก็จะได้มานูเอลทอมเบียครับกองหลังดีกรีทีมชาติไทยครับพ้นจากอาการบาดเจ็บนะครับกลับมาประจำการพร้อมลงเล่นในเกมนี้อีกครั้งนะครับการจัดทัพคาดว่าวิทมาน่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะครับตัวใหม่อย่างปฏิวัติคำใหม่ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นตัวสำรองก่อนนะครับเพราะว่าตัวจริงอย่างไมเคิลฟอร์เกสการ์ดก็กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับส่วนแบ็คขวาที่ซองโดครับก็ต้อง แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับทางนิติพงษ์เสลานนท์นะครับส่วนกองหลังเอเวอร์ตันคอนอาเวสน่าจะเป็น key man สำคัญนะครับก็อยู่ที่จะยืนคู่กับใครเท่านั้นเองฝั่งซ้ายก็เป็นพีรพัฒน์นุชชัยยาด้านกลางแน่นปึ๊กเลยนะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์น่าจะเป็นตัวยืนนะครับส่วนแนวรุกก็มีทั้งวันเดอร์หลุยมามุดเอดเฮอร์เบอร์ตี้เฟรเดสรวมไปถึงวิลเลนโมต้าครับพร้อมลุยอย่างแน่นอนครับขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บนะครับแต่ว่าก็ต้องรอเช็คผู้เล่นตัวหลากหลายคนเลยทีเดียวนะครับโดยขุมกำลังที่น่าจะออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแนวรับก็น่าจะเป็นเอเลเบล่านะครับจับคู่กับจองฮันซอนะครับรวมไปถึงโจโซกรอมเมนด้วยแดนกลางปานิชาเงินประเสริฐกับณัฐพลอารมณ์สว่างก็น่าจะปั้นเกมร่วมกันนะครับส่วนแนวรุกวางอิฟสันเมโลรวมไปถึงโรเมโลคาบราวครับคู่ของแซมบ้าไล่ล่าตาข่ายครับการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งสามนัดนะครับก็เป็นทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่านะครับในลีกเอาชนะได้หนึ่งนัดนะครับที่บ้านของขอนแก่นก่อนที่จะเฝ้ารังทรูสเตเดียมนะครับไล่ตีเสมอขอนแก่นยูไนเต็ด สองสอง ส่วนฟุตบอลลีกคัพนะครับก็เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าครับบุกไปเอาชนะขอนแก่นถึงบ้านนะครับสามประตูต่อศูนย์ความน่าจะเป็นของเกมนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสูสีแน่นอนนะครับแม้ว่าทางชื่อชั้นของทรูแบงคอกจะดูดีกว่านะครับเกมนี้ทรูแบงคอกได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านนะครับแต่ว่าขุมกำลังตัวจริงทั้งตัวสำรองอีกค่อนข้างที่จะแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ดน่าจะมาเล่นแบบเดิมนะครับก็คือรับให้เหนียวแล้วก็โต้ให้เร็วโดยใช้ที่เด็ดของทางกิฟสันเมโรนะครับทั้งการจบสกอร์แล้วก็ความเร็วของเขานะครับเชื่อว่าเกมนี้ยังคงมองว่านะครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดยังคงดูดีกว่านิดๆนะครับแล้วก็การที่ได้เล่นในบ้านเป้าหมายของพวกเขาก็คือการคว้าชัยชนะแล้วก็เป้าหมายใหญ่กว่านั้นก็คือการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ดังนั้นการออกสตาร์ทที่ดีย่อมเป็นเรื่องที่ทีมต้องการนะครับยังเชื่อว่าแนวรุกอันหลากหลายเฮเบอร์ตี้วัตเดอร์ลุยเล่นโมต้าหรือว่ามามุดเอ็ดนะครับหากไม่ใช้โอกาสเปลืองจนเกินไปนะครับก็น่าจะทำให้เกมนี้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเหนือกว่าทุกขุมกำลังน่าจะเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้นะครับสกอร์ที่คาดว่าจะออกมาในเกมนี้น่าจะยิงได้มากกว่าหนึ่งประตูแน่นอนนะครับสำหรับทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับวันนี้ยังเชื่อว่าวันนี้แข้งเทพน่าจะได้เฮอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงฟุตบอลไทยที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ